愿一朝入梦，万事如空，天不遂人愿。
อิงจือ
อุ้ยอุ้ยท่านแม่
อย่าเข้าใจผิดพวกเราไม่ได้มาหาเรื่องพวกเราแค่อยากจะ
ท่านแม่ไม่ต้องพูดมากความอ่ะพวกเขาตีข้า
ทำร้ายลูกชายข้าในถิ่นของข้า วันนี้ อย่าได้คิดไปจากที่นี่ เฮ้ย นึกไม่ถึงพวกเจ้าคือ ได้ ในที่สุดก็มาหาถึงที่ งั้นก็สู้ให้ตายไปด้วยกันเลย
พระชายาระวัง
เฮ้ย
เฮ้ย
เขาคือมัจฉาเงิน
พวกเราคือมัจฉาเงินคือเจ้าแห่งทะเลลึกหมีเทียนนี้ส่วนพวกเจ้ามาผิดที่แล้ว ฆ่าเขาซะ ถอยไป โจมตีสะดือเขา จุดอ่อนมัจฉาเงินอยู่ที่สะดือ โจมตีสะดือของพวกเขา
จือฉิงโจมตีสะดือ